ฝรั่งเศสได้จัดการเลือกตั้งรอบแรกไปเมื่อวานนี้นะคะ ผลปรากฏว่าพรรคขวาจัดนำโดยมารีนเลอเปนนะคะ ได้ครองเสียงข้างมากไป อะไรทำให้พรรคขวาจัดมาแรง และพรรคฝ่ายซ้ายรวมถึงประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสสูญเสียเสียงข้างมากไป ซึ่งหลังจากนี้นะคะมีผลโพลออกมาคาดการณ์ค่ะว่ามีโอกาสที่พรรคฝั่งขวาจัดเนี่ยจะครองเสียงข้างมาก หากเป็นเช่นนั้นจะทำให้ฝรั่งเศสถูกปกครองโดยพรรคฝั่งขวาจัดครั้งแรกหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่เอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสประกาศยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกระทันหันหรือว่า snap election ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันปารีสโอลิมปิกในเดือนสิงหาคมค่ะ แล้วประธานาธิบดีมาครงมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเมื่อเขาเสียเสียงข้างมากสำนักข่าวยูโรนิวส์รายงานบทสัมภาษณ์จากผู้เชี่ยวชาญชี้ค่ะว่าชาวฝรั่งเศสมักรู้สึกเบื่อหน่ายกับประธานาธิบดีของตน ในขณะเดียวกันค่ะพรรคการเมืองนำโดยมาครงก็ล้มเหลวในการทำคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วย ส่วนอัลจาซีราระบุค่ะว่าหลังจากที่มาครงได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยเสียงสนับสนุนข้างมาก เขาได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำให้เกิดความเป็นกลางในสภาระหว่างฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายค่ะแต่หลังจากนั้นการปฏิรูปเศรษฐกิจภายใต้มาครงถูกมองว่าเป็นลักษณะการปฏิรูปที่เอ็นเอียงไปฝั่งขวา ซึ่งขัดกับกลุ่มเสรีนิยมฝั่งซ้ายที่สนับสนุนเขาในการเลือกตั้งครั้งก่อน ส่วนลักษณะการบริหารประเทศของมาครงก็ถูกมองว่ามีการใช้อำนาจอย่างเผด็จการค่ะ นอกจากนี้มาครงยังเผชิญกับความท้าทายจากการประท้วงของกลุ่มเสื้อกั๊กเหลือง ซึ่งถูกจุดชนวนขึ้นจากแผนการขึ้นภาษีน้ำมันดีเซลของรัฐบาลฝรั่งเศสนอกจากนี้ความพยายามในการขยายอายุของกลุ่มผู้เกษียณอายุยังถูกต่อต้านอย่างหนักด้วยเช่นกัน ในขณะเดียวกันค่ะมารีนเลอเปนผู้นำฝั่งขวาจัดก็ได้พยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าเธอไม่ได้คุกคามประชาธิปไตย และก็หาเสียงโดยให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงระบบสวัสดิการสังคม และก็ยกระดับข้อจำกัดสำหรับผู้อพยพ ต้องไปลุ้นกันนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งที่สองของฝรั่งเศสใครจะเป็นผู้ที่ได้รับเสียงข้างมากไป โดยจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ